สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มาเสนออาหาร นี่คนเมืองคนทางเหนือก็ชอบยะนะครับ ครับ เขาจะ คั่วแหนมหรือคั่วจิ้นส้มนะครับใส่ไข่ <laughs> นี่เป็นจิ้นส้มนะครับห่อตอง ถ้าเป็นแหนมมันจะเป็นแห้งเนาะ นี่ห่อจิ้นส้มนะครับ ใส่ไข่นะครับ ครับเขาจะมี พริกแด่พริกขี้หนูใส่ด้วยนะครับ นี่เขาจะมาหั่นมาซอยก่อนนะครับ หอมแดงต้องใส่ด้วยนะครับ ถึงจะได้อร่อย ครับ ครับนี่นะครับหอมแดง ซอย ใส่นะครับ เพิ่มความอร่อย เดี๋ยวมื้อนี้เราจะทำปลามไข่นะครับ <laughs> แบบห่อตอง ปิ้งกับถ่าน
ไปใส่ตู้เย็นให้ต้อง
จะอร่อยไปอีกแบบนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
เอาไปใส่ตู้เย็นได้
คั่วจิ้นส้มใส่ไข่นะครับ
มานี่ไงมาได้ไหม
ครับหั่นไปเรื่อยๆเหลือมหน่อยนะครับ นะครับ ใส่หอมแดงเยอะๆหน่อยมันจะได้อร่อย ครับ ใส่เลย
เออเอา
ครับ นี่นะครับ พริกแด่พริกขี้หนูใส่ไปเลย <laughs> ชอบเผ็ดหน่อยนะครับ ไข่ไก่ ไข่ฟองเดียวก็พอแล้วนะครับ นะครับ คั่วจิ้นส้ม <laughs> นี่นะครับจิ้นส้ม จิ้นส้ม หนังเยอะๆนะครับมันจะอร่อย
โอ้อันนี้หนังเยอะมาก confirm พอไปเห็นคนไทยมาอย่างเงี้ย
นะครับ นี่นะครับจิ้นส้ม เดี๋ยวเราจะเอาไปมกด้วยเนาะจิ้นส้ม <laughs> เอาใส่สักครึ่งก็พอแล้วครับ
เออที่เหลือก็เอามกต่อไปเลยค่ะ มกอร่อยนะมกมันจะ
นี่นะครับ
หอม
เอาไปมกมันก็จะหอมแหมย่างนะครับ
ที่เหลือให้เราไปมก
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปมกนะครับ <laughs> ดีให้แตกนะครับ โอ้ไข่น้อยลงไปก็ เอามาอีกฟองตัวเล็กไปเอามาเหมือนกัน
หมดแล้ว ออกหมดแล้ว เอามาแล้ว
รู้สึกว่าไข่มันจะน้อยไป ใส่อีกหนึ่งฟอง โอ้นะครับ
พริกเนาะไข่โขดก่อนนะมันจะเป็นงาน
นะครับ คลุก เราจะไปคั่วในกระทะนะครับ
ก็ไปใส่นั่นน่ะรสดีใส่หน่อย
ใส่ผงชูรสไปนิดหน่อย
พ่อขอไปเล่นเกม เดี๋ยวพ่อกินได้อยู่นะลูก พ่อกินส้ม
อ้าวโอเคครับ เราจะไปคั่วเลยนะครับคั่วจิ้นส้ม <laughs> ใส่ไข่ ครับตอนนี้เราก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยพอแล้วนะครับ เราจะ คั่ว จิ้นส้ม ใส่ไข่นะครับ นี่นะครับกระเทียม หอมขาวใส่ไปก่อน <laughs> เอาเจียวให้น้ำมันหอมก่อนนะครับ เราจะเอาไข่ ลงไปคั่วนะครับ <laughs> เนี่ยกินที่บ้านนะครับทำให้เด็กๆกินก็ได้นะครับ นะครับ คั่วไปเรื่อยๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ <laughs> ข้าวสวยก็ได้นะครับ แหนมต้องเอาแบบเป็นห่อ เป็นแท่งนี่อาจจะบ่อร่อยเต่านะครับ
มันนี่เงินลมจ้ะ
นี่นะครับ คั่วไปเรื่อยๆ นี่คือยายคั่วฮื้อนะครับ ขาตั้งกล้อง <laughs> มันต่ำนะครับมองไม่เห็น นะครับ คั่ว เป็นกับข้าวกับแกล้ม <laughs> ได้หมดนะครับ กินกับแหนมมาได้กินกับที่ส้มมาได้เหมือนล้ำนะครับเนาะ นะครับ คั่วไปเรื่อยๆ
นี่ใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วขาวเลยอ่ะ
นี่ใส่ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับเยาะลงไปหน่อย มันคนนะครับ <laughs> มันจะไหม้กระทะนะครับ ต้องกินกับข้าว เหนียวอุ่นๆข้าวสวยร้อนๆ <laughs> ครับเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี เอาแล้วเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะไปชิมดูนะครับ สุกแล้ว ครับนี่นะครับคั่วจิ้นส้มใส่ไข่ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ตาชิมดู <laughs> เป็นได้ผม กับข้าวก็มีหลายอย่างนะครับวันนี้ ตาชิมหน่อย
เออ
เอาสักเป๊กกันก้า
<laughs>
<laughs> แค่ขาว
เออเก็บเขากับเก็บเขาไว้หน่อยนึงเออ
<laughs> ตาว่า นี่นะครับมาทีไรก็เจอทุกทีนะครับ ลืมบทลง <laughs> สูตร
เออยาดองอ่ะยาดอง
ยาดอง อ๋อเนื้อหดตัวไปหมดแล้วครับ <laughs> ตาจะจิ้มพอ เอาอย่างก่อนเป๊ก <laughs> กินกับข้าวอุ่นเนาะเหมาะขนาดนี้เนาะ
อืมเนาะ มันก็เข้าไป
<laughs> กับข้าวก็ได้กับ
เป็นก็เออเออเขาก็แก้เหมาะสุดยอดอืม
แก้มก็ได้นะครับ ครับนะตาบอกหมดเลยนะครับ นี่นะครับคั่วจิ้นส้มใส่ไข่
ที่ส้มใหม่ๆนะเหมาะ
<laughs> เนาะ มันผสมได้
เออมันผสม ใหม่ๆนะเหมาะ
ครับ
อืม สุดยอดเลย
<laughs> ตาบอกสุดยอดนะครับแต่ชีวิตคนบ้านนอกกับจิ้มพอเหมือนกันนะนี่นะ
มันส้มมันส้ม
มันมีเนาะสปะเนาะที่เขาเยี่ยมเดยนะอันเนี้ยเนาะ
ครับ คนบ้านนอก ใส่สกแกม ตัวยาดอง <laughs> ลืมไม่ลง ลืมหนทางขึ้นบ้าน นะครับ โอ้ยกับข้าวเนาะ แต่ช่วงนี้เป็นเวลานี่มันตะวันมันเติงก๊อก <laughs> จะไปได้กับยาดองเห็นหน่อย
เออป้ากัน
กำลังดี กินส้มมันใหม่นะครับ ครับ พริกขี้หนูด้วย โอเคครับ คั่วจิ้นส้ม ใส่ไข่ อร่อย
เปิดขายจาน25 อันนี้มาขายให้กับของได
นี่จิ้มหมูกรอบก่อนนะครับ
แล้วบ้านที่ไหนอ่ะ
<laughs> สูตรหมูกรอบ
หามกะ
อ๋อมันนอกกับหมูถูกกับเดินเนี่ย
กับข้าวหลายอย่างนะครับวันนี้
หมูที่ไหนเนี่ยพอนักน้องหนังเหมาะขนาดน้อง
อืม
นี่คันมุ่งเฮ้ย คันนอกจากหยัง
อร่อย
พัดลมน้อยมาหื้อนะ
อร่อยไปหมด
เออห่มลงห่มลงห่มลงเอา
<laughs> ครับ โดยเฉพาะ
นี่คือยุ่ง
คั่วแหนม สุดยอด
หวานได้ละได้ละได้ละเดี๋ยวคิดเอา
ครับจิ้มหอมกำเตอะ <laughs> ติดใจในรสชาติ ใส่พริกด้วยนะครับ
กระด้างที่หลังเลย
เผ็ด อร่อย เด็กๆก็กินได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็กินดี ลองทำดูนะครับง่ายๆ คั่วจิ้นส้มใส่ไข่นะครับถ้าแหนมจะเป็นแห้งแต่นี่เป็นจิ้นส้ม อร่อยครับผม ได้บ้างครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก เอาสูตรคั่วจิ้นส้มใส่ไข่มาฝากนะครับ ครับคนตั้งเหนือก็ชอบกินนะครับเนาะดัดแปลงได้หลายอย่าง ครับผมชอบครับ ชอบก็ไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับเราอย่าลืมกดซับสไครต์หรือกดติดตามครับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับขอบคุณครับ